มา มาสวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม วันนี้นะกบนะครับ ก็ เช้าวันจันทร์ที่สิบหกตุลานะครับ ก็พอดียังไม่ได้ไปทำงานครับเข้ากะดึกนะครับวันนี้ก็ เอาเหยื่อมาส่งที่บ่อบึงสำราญนะครับ ก็เลย เอาเบ็ดติดมาด้วย นั่งตกตะเพียนเล่นสักครึ่งวันนะครับ มาดูผลงานตะเพียนกันวันนี้ เหยื่อก็ใช้เหยื่อบ่อนะครับเหยื่อที่เขาให้อาหารนี่แหละเกี่ยว ตึกสแน็คแจ็คหรือเปล่าไม่รู้ ไม่น่าจะใช่ เกี่ยวดูตกสักครึ่งวันดูดิว่าจะได้ตะเพียน ตะกี่ตัวนะครับเดี๋ยวจะลองนับแต้มเล่นๆดูนะครับวันนี้ ตอนนี้ยังเจ็ดโมงอยู่ มันยังไม่ค่อยขึ้นมาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูการตกตะเพียนไซส์ก็ประมาณสามนิ้วนะครับสามนิ้วสี่นิ้วแล้วแต่ขนาด ลองดูกันครับท่านผู้ชม หากับข้าว ก่อนไปทำงานคืนนี้นะครับ จะได้แต้มสวยๆกลับไปทำกับข้าวสักหน่อยนะครับ เป็นตะเพียนนะครับ เอาแต่ตะเพียน ถ้าได้ปลานิลตัวสวยก็เอานะครับ เก็บหมด ไปลองดู มาแล้วท่านผู้ชม ไม้แรกไม้แรกแล้วละตัวหนึ่งโอ้ตัวสวยเนี่ย ไซส์สวยนะครับนี่ ไซส์สามสี่นิ้วแล้ว โอ้ เดี๋ยวครับเดี๋ยว อุ้ยจะไม่ลง เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดนโหเหยื่อไปกินเลย <laughs> ลงไปก็กินเลยนะครับ ไม่รู้เบ็ดตัวใหญ่ไปหรือเปล่า ไม่รู้เบ็ดตัวใหญ่ไปนะเบอร์สี่ แต่ว่าถ้าตัวเล็ก เหยื่อมันน่าจะหลุดง่าย อืม มันเป็นปลา
ไม่หยิบไปเกี่ยวอ่ะ หยิบไปเกี่ยวเบ็ดดิ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาเอา
แกไม่ให้ขาย
ครับ มีอยู่ตรงนี้ให้ใครทิ้งไว้ไม่รู้ เยอะอยู่ คนทิ้งไว้อยู่เนี่ย เยอะอยู่
นี่หยิบไปดิ
ใครไปเอา
แกส่งให้พี่ไง
ใครมาส่งอ่ะ
ขอพี่เฮียกหน่อยพี่เฮียกมาส่ง
เหรอ
เขาบอกพี่ว่าห้ามขาย
อ๋อ
ไปเกี่ยวดิ
น้าน่ะเหรอ
คันรถละสามพันห้า
คันนึงอะเหรอ
แกจะส่งทุกบ่อในเนี้ย
อ๋อแค่ขับส่งอยู่เหรอ แต่ปลากินขนมงี้เนื้ออร่อยดีเนี่ย
ได้ยาก ต้องรอคิว
เนื้ออร่อยกว่ากินพวกนั่นนะ
สองปีแล้วแกไม่ให้พี่เลยเนี่ย
เหรอ
ตกปลาถึงไม่โตกับปีเนี้ย ไม่ได้ให้อาหารเพิ่งจะได้มาเนี่ย
อืม
ปีทั้งปีไม่ได้อาหารมาเลยอ่ะ
โตช้าเลยหน่อยเลย
นะครับ ตอนนี้ล่อปลามา ล่อปลามา กินกันใหญ่เลย รอให้ตะเพียนเข้านะครับตอนนี้ ปลาตะเพียนมันไม่เข้า เข้าน้อยตัวปลานิลมันเยอะ ก็เลย เจ๊แกก็เลยให้เอาอาหารมาโยน หนึ่งกระสอบ รอให้มันตะเพียนมันเข้ามา ขึ้นเยอะเลยครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยมาดูตัวกระชังผม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โห โอ้โหแตกหึมหึมแล้วครับ มันแทบจะกินคันเบ็ดแล้วนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวลองตี ดู จะมีตัวกินไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย ได้ยี่สกไซส์สวยประตัวนึงนะครับมาโฉบเหยื่อริมตลิ่งเนี่ยปุ๊บ โอ้โหสุดยอด อันนี้เป็นหมอ ปลาหมอสีแน่เลยครับเนี่ย ลายสวย ตัวสวยนะครับปล่อยมันไปดีกว่า ตัวมันแข็งมาก แข็งแรงมากครับเนี่ย
อ้าว สีดำเที่ยงครับผม ปลาตะเพียนไม่ค่อยเข้านะครับวันนี้ ก็ได้นิดหน่อย ตอนนี้ก็หันมาตีตะกร้อ เม็ดโฟม เหยื่อก็ ขนมปังมะขวิด ก็ได้ทีละตัว สองตัวเก็บไปเลยครับเดี๋ยวก็เลิกแล้ว กะว่าเหยื่อหมดก็เลิกแล้วครับเนี่ย ตอนนี้เล็กเยอะครับ แล้วก็อาศัยเลือกคัดๆเอา ตัวเล็กเยอะ แต่ก็ตกสนุกดี ทำไมซีเรียสครับ มันก็มีปลาตะเพียนปลาอะไรกินปนปนกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นตะเพียนตอนนี้วิ่งจุดจัดจุดจัดมา อ๋อปลานิลมาติด ปลานิลมาติดไอ้นี่มาแก้ม เยอะมากปลานิลแต่นี้ก็พอได้นะครับทำเอาไปทำ ชูชี เดี๋ยวมาดูผลงานกัน ว่าจะได้สักกี่ตัว ตีไปก็จุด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 เลยครับเนี่ย ปลานิลปลาตะเพียนเยอะ แต่ว่าปลาปลานิลมันกินปลานิลเล็กตัวเล็กเยอะมาก มันโฉบเม็ดโฟมติดหมด สายตึงเป๊กเลย ว่าดูเผื่อเป็นปลาตะเพียน มาจากตัวเล็กครับ หมุนตุ๊ดตัดตุ๊ดจัดมาเนี่ย หัวติดหลังกันนี่ ตัวนี้เกี่ยวหลัง สุดยอด มันเยอะจัดอะเบ็ดเกี่ยวหลังมันได้ <laughs> โอ้ สามตัวเลยครับ <laughs> ยอด สุดยอดสุดยอด ปลาตะเพียนมันตายง่ายนะเนี่ย ไกลมั้ง โอ้ตัวนี้หนัก มันหมุนมาแน่เลย ที่มันหนักเนี่ย มันติดข้างตัวหมุนมาแน่ ไง ร่อนมาเชีย มันดึงดี มันดึงดีมาก จับทุกจักทุกดัด ปลาอะไรเอ่ยมีน้ำท่วมมาเลย โอ้สามตัวอีกแล้ว สามตัวอีกแล้วสามตัวอีกแล้วสามตัวอีกแล้ว แกะไม่ไหวเลยครับอย่างนี้ เอาตัวนึงแล้วกัน ปล่อยสองตัว ทำไม่ไหวแล้วต้องเอามั่งปล่อยมั่งอ่ะ เอาไปหมดนี้ทำตาย ตัวมันเล็ก จะทอดกรอบอร่อยนะครับเนี่ย ก้างมันเล็กด้วย กินได้หมดแคลเซียม แคลเซียมอย่างดี เที่ยงครึ่ง ปลาตะเพียนไม่เข้าน้อยนะครับวันนี้ ปลา นิลเล็กเพียบเลย ก็เลยพอแล้ว ได้กับข้าวแล้ว ครึ่งวันพอ เดี๋ยวกลับไปทำปลาสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ พักผ่อนเราไปทำงานกันนี้นะครับ
ปลาจีนยังไม่ค่อยขึ้นน้ำนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะกินเบ็ดหรือยัง ต้องต้องมาลอง test ดู แต่ปลาจีนปลาจีนเยอะมากนะครับ มีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็ก มีหลายไซส์ เพราะว่า เขาปล่อยลูกปลาลงไปใหม่ตอน กลางกลางปีอะ ตอนนี้มันก็น่าจะครึ่งโลกว่าแล้วแหละ และปลาเก่าๆน่าจะโลกว่า เยอะเลยแหละ รอมันขึ้นน้ำก่อน มันน่าจะกินเบ็ดอยู่ ใครลองอยากลองมา test ก็มา test ได้นะครับ น่าจะมีตัวกินแล้วแหละปลาจีน มีเหยื่ออยู่ที่หน้าบ่อนะครับ เหยื่อปลาจีน ถ้าเกิดว่ามันขึ้นกินเบ็ดอ่ะ กินแน่นอนครับเหยื่อตัวนี้ ลองดูครับ เดี๋ยวดูผลงานกัน ได้ปลาตะเพียนเยอะแค่ไหน ได้กับข้าวอยู่ นี่ ตะเพียนมั่งปลานิลมั่งนะครับ ไปแค่นี้ก็ทำอ่วมแล้ว โอเคครับ ฝากไว้เท่านี้นะผลงาน วันนี้ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ นะมียี่สก มียี่สกหลุดมาตัวนึง ไซส์สวยอยู่ ตะเพียนก็ไซส์สวยนะครับนี่ ไซส์ กำลังทำแดดเดียว ปลาส้มกำลังได้เลย แต่มันเข้าน้อยไปหน่อยครับวันนี้เสียดาย เดี๋ยววันหลังค่อยมาซ้ำใหม่ วันนี้เขาให้อาหารน้อยแต่ตอนเช้า มันก็เลยไม่ค่อยเข้ามา โอเคครับฝากไว้ก่อนฝากไว้ตอนนี้นะครับวันนี้ ลาไปก่อนครับ